สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งสองสี่ห้า วันนี้ข้าอู่เซี่ยวจักให้พี่น้องเซียนอมตะเสพลทั้งหลายรับทราบว่าต่อหน้าพวกเราครึ่งเก้าเซียนตำตะก็มิต่างใดจากมดปลวก ขณะแผดวาจาเยียบเย็นออกมาอีกครั้งในมืออู่เซี่ยวพลันปรากฏหอกเล่มหนึ่งผุดจากความว่างเข้ามากระชับถือไว้ วูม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  ตัวหอกสั่นไหวเพียงครู่ก็เริ่มเปล่งประกายสว่างเจิดจ้ากลิ่นอายพลังแหลมคมปานทะลวงเจาะได้ทุกสิ่งเริ่มแผ่ซ่านออกมาอย่างรุนแรงพานให้ผู้คนโดยรอบบังเกิดความครั่นคร้ามไม่น้อย ยอดสมบัติสวรรค์ ไม่ทันไรเหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหลายก็บอกได้ทันทีว่าหอกในมือของอู่เซี่ยวเป็นยอดสมบัติสวรรค์ ยอดสมบัติสวรรค์อู่เซี่ยวผู้นี้กลับได้รับยอดสมบัติสวรรค์มาครองแล้ว ให้ตายเถอะอู่เซี่ยวผู้นี้ไม่เพียงแต่จะเป็นเซียนอมตะสเพนแปดทันอันดับหนึ่งของระนาบโหมหลัวแต่มันกระทั่งยังมียอดสมบัติสวรรค์ในครอบครอง ด้วยพลังฝีมือส่วนตัวของมันพร้อมด้วยหอกเซียนอมตะในมือข้าเกรงว่ากระทั่งเซียนอมตะเสเพลเก้าทันที่ไร้ศาสตราก็มิแน่ว่าจะเป็นคู่มือมันใช่หรือไม่ หลังจากที่เหล่าเซียนอมตะสเพนโดยรอบตระหนักได้ว่าหอกในมืออู่เซี่ยวคือยอดสมบัติสวรรค์ก็มีหลายคนที่อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาน้ำเสียงยังเผยความยำเกรงทั้งหวาดกลัวไม่น้อย สุดท้ายแล้วนั่นก็คือเซียนอมตะสเพนแปดทันอันดับหนึ่งในระนาบโหมหลัวที่มียอดสมบัติสวรรค์ เซียนอมตะเสเพลคนอื่นข้าไม่รู้ แต่สำหรับข้าเจ้ามันอ่อนแอยิ่งกว่ามด หลังอู่เซี่ยวประกาศกร้าวออกมาด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นเสียงต้วนหลิงเทียนก็ดังขึ้นตามติด อีกทั้งในน้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความดูหมิ่นปรามาสถึงขีดสุด ขณะเดียวกันในมือเขาก็ถือไว้ด้วยกระบี่เซียนออมตะเรียบร้อย และตอนนี้กระบี่เซียนตอมตะที่ว่าก็เหินลอยออกจากมือขึ้นไปเหนือศีรษะยังเริ่มเปล่งรังสีกระบี่ออกมารังสีแล้วรังสีเล่า พริบตาหารังสีกระบี่นับหมื่นพันดังกล่าวก็เริ่มม้วนนวลรอบกระบี่ผลึกแก้วเหนือศีรษะด้วยความเร็วสูง นั่นมันค่ายกลกระบี่ผีสางนั่น ขณะเดียวกันเหล่าเซียนอมตะสเพนที่ได้อยู่ในเหตุการณ์การใช้ออกด้วยหมื่นศาสตราสยบเป็นครั้งแรกของต้วนหลิงเทียนก็จดจำได้ทันทีว่าก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดต้วนหลิงเทียนก็ใช้ออกด้วยวิธีดังกล่าว ครั้งสุดท้ายหลังต้วนหลิงเทียนสำแดงค่ายกลกระบี่ผีสางนี่ออกมาไม่ทันไรยอดสมบัติสวรรค์ในมือเซียนอมตะสเพนเจ็ดทันกระทั่งหอกที่ข้าสะพายไว้ด้านหลังยังถูกชิงไป เซียนอมตะสเพนคนหนึ่งกล่าวออก ค่ายกลกระบี่ ค่ายกลกระบี่ที่ว่าเป็นวรยุทธ์เซียนอมตะที่มันได้รับสืบทอดมาจากฟงชิงหยางนั้นเหรอ สมควรเป็นเช่นนั้นไม่ผิดแน่เพราะฟงชิงหยางที่เคยใช้วิธีการลงมือแบบเดียวกันก็มาจากระนาบเซียนเหมือนมัน และฟงชิงหยางก็เป็นคนที่ได้รับมรดกของต้าหลัวจินเซียนเมื่อครั้งที่แล้วไป สายตาเหล่าเซียนอมตะเสพเทกหลู่คลู่คลับไปยังวังวนกระบี่เหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนที่กำลังตีวงแคบเข้าสู่ศูนย์กลางเรื่อยๆเหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนยามนี้ปรากฏลำแสงสว่างหลากสายสาดส่องออกไปทั่วสารทิศมองไปยังคล้ายทะเลกระบี่ที่กำลังม้วนนวลด้วยความเร็วสูง รังสีกระบี่นับพันหมื่นเหล่านี้แต่ละสายประหนึ่งมีความเชื่อมโยงอันลี้ลับต่อรังสีกระบี่สายอื่นๆประเสริฐประเสริฐนัก เช่นนั้นข้าอู่เซี่ยวที่อ่อนแอยิ่งกว่ามดในสายตาเจ้าจักเข็นฆ่าเจ้าที่นี่วันนี้ หากวันนี้เจ้าไม่ตาย ข้าอู่เซี่ยวไม่ถือว่าเป็นเซียนอมตะสเพนแปดทันอันดับหนึ่งแห่งระนาบโหมหลัวอีกต่อไป ได้ยินวาจาอหังการของต้วนหลิงเทียนอู่เซี่ยวก็หัวเราะออกมาด้วยโทสะหอกในมือสถานสั่นไหวอย่างแรงก่อนที่คนจะพุ่งทะยานออกไปปานสายรุ้ง ประหนึ่งกระสวยอวกาศจุดระเบิดร่างคนทะยานตัดฟ้าเข็นฆ่าสังหารไปทางต้วนหลิงเทียนด้วยความเร็วสูง สู้มอมอมอ หอกยาวในมือของมันประหนึ่งได้รับชีวิตจนคล้ายกลับกลายเป็นมังกรวารีตัวหนึ่งพุ่งทะยานแยกเขี้ยวยิงฟันควั่นกรงเล็บเข็นฆ่าไปทางต้วนหลิงเทียนอย่างดุร้าย หมื่นศาสตราสยบ รอบนี้ต้วนหลิงเทียนไม่ตอบคำอู่เซี่ยวเพียงใช้การลงมือแทนคำตอบหมายสยบอู่เซี่ยวลงตรงหน้าให้มันได้สำเนียกตัว ว่าต่อหน้าเขาต้วนหลิงเทียนจะให้เป็นเซียนอมตะสเพนแปดทันอันดับหนึ่งของระนาบโหมหลัวก็ไม่นับเป็นตัวอะไร และแทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนคิด วูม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  วังวนรังสีกระบี่เหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนที่แต่เดิมหมุนคว้างด้วยความเร็วสูงล้ำอย่างเงียบงัน บัดนี้ได้เปล่งแสงสว่างเรืองรองออกมาปานตะวันดวงที่สอง ขณะเดียวกันจากจุดศูนย์กลางค่ายกลกระบี่ดังวังวนที่ว่าตัวกระบี่ผลึกแก้วใสราวหยาดน้ำก็อุบัติพลังลี้ลับคุ้มหนึ่งกวาดกำจายออกไปดั่งระลอกคลื่นซัดสาดผ่านฟ้าออกไปรอบทิศทาง พริบตาพลังลี้ลับดังกล่าวก็แผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาล กระทั่งอู่เซี่ยวที่พุ่งทะยานเข็นฆ่าสังหารเข้ามาก็ไม่ไวถูกปกคลุมไปด้วย นี่นี่มันพลังอันใด ดาบข้าไฉนกลายเป็นไม่เชื่อฟังข้ามัน มันจะทำอะไร กรงเล็บข้าด้วยไฉนบัดนี้คล้ายมันเกิดมีชีวิตขึ้นมาแล้วจะหนีออกไปจากมือข้า โอ๊ยดาบข้ามันทรยศ มันเปล่งพลังทำลายมือข้าแล้ว พร้อมกันกระบอที่คอลื่นพลังลี้ลับแผ่ซ่านออกมาจากจุดศูนย์กลางวังวนรังสีกระบี่ที่ทอแสงจ้าเหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณเหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหลายที่พกพาอาวุธไว้กับตัวโดยไม่ได้เก็บไว้ในแหวนมิติพลันพบว่า บัดนี้อาวุธของพวกมันได้เพิกเฉยต่อคำสั่งและการควบคุมของพวกมันอย่างสิ้นเชิง และไม่ทันที่พวกมันจะได้ตอบสนองสิ่งใดอาวุธของพวกมันก็ระเบิดพลังทำร้ายเจ้าของก่อนจะพุ่งทะยานตีจากพวกมันไปเรียบร้อย แต่ต้นจนจบพวกมันไม่อาจหยุดรั้งหน่วงเหนี่ยวอาวุธทู่กายของตนได้แม้แต่น้อยราวกับมีพลังอำนาจที่อยู่เหนือล้ำยิ่งกว่ากำลังบีบคั้นปล้นชิงอาวุธของพวกมันไป ฟุบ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  จากนั้นอาวุธทั้งหลายพลันพุ่งไปม้วนนวลรอบๆค่ายรังสีกระบี่ที่หมุนวนเหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนอย่างลิงโลดราวกับพวกมันได้กลับกลายเป็นหนึ่งในค่ายกลกระบี่ของต้วนหลิงเทียนเรียบร้อย พวกเจ้าดูอู่เซี่ยวเร็ว สวรรค์กระทั่งหอกอันเป็นยอดสมบัติสวรรค์ในมืออู่เซี่ยวยังเหมือนว่าจะไม่เชื่อฟังมันแล้ว เหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหลายที่กำลังตกอยู่ในความแตกตื่นไม่หายพลันพบว่า ร่างอู่เซี่ยวที่โจรทยานจี้หอกเข็นฆ่าสังหารไปทางต้วนหลิงเทียนไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่ทว่าตอนนี้หอกในมือของมันกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรงราวกำลังจะดิ้นรนให้หลุดพ้นการควบคุมของมัน เป็นไปไม่ได้ อู่เซี่ยวอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนกเพราะตอนนี้หอกยาวในมือคล้ายม้าป่าพยศคุ้มคลั่ง มันดิ้นรนเปล่งรังสีหอกแหลมคมเจาะทะลวงไม่หยุดกระทั่งทำลายมือข้างที่กอบกุมไว้จนแหลกสลายหยาดโลหิตพรั่งพรูออกมาก่อนจะเหินหลุดออกไปจากมือด้วยความเร็วสูง สู้มอมอมอ พริบตาหอกอันเป็นยอดสมบัติสวรรค์ของอูเซี่ยวก็ไม่ต่างใดจากอาวุธของเหล่าเซียนตมตะเสพลคนอื่นๆมันพุ่งไปม้วนนวลในค่ายกลกระบี่เหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนอย่างรวดเร็วอาการยังราวกับเด็กน้อยที่ไม่ได้กลับบ้านมาเนิ่นนาน สิบสามกระบี่บงกฎฟ้า ไป และในเวลาเดียวกันนั้นเองค่ายกลกระบี่ท่ามกลางความว่างเปล่าเหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนก็เปล่งแสงสว่างเจิดจ้าออกมาปานตะวันอีกครั้ง กระทั่งครานี้แสงสว่างยังสาดส่องออกมาเจิดจ้ายิ่งกว่าครั้งก่อน เหล่าเซียนอมตะเสเพลทั้งหลายอดไม่ได้จำต้องหดหยีรีตาลงจ้าละวัน นั่นเพราะประกายแสงพลังครานี้มันสว่างไสวพร่างงบพราวเหลือเกิน และในเวลาเดียวกันกับที่ค่ายกลกระบี่ทอแสงสว่างเจิดจ้าออกมา ฟัฟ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  เสียงแหวกอากาศด้วยความเร็วสูงล้ำพลันลั่นสนั่นขึ้นเป็นรังสีกระบี่นภันจากค่ายกลวังนรังสีกระบี่เหนือศีรษะต้วนหลิงเทียนพุ่งทะยานออกมาปานภูเขาไฟระเบิดถล่มทำลายไปทางอู่เซี่ยว ในบรรดาหารังสีกระบี่เหล่านี้หากมองให้ดีจะพบว่า หนึ่งในนั้นเป็นหอกเซียนอมตะของอู่เซี่ยวที่กำลังพุ่งเข็นฆ่าสังหารไปทางอู่เซี่ยวอย่างดุร้าย นอกจากนั้นยังมีเหล่าศาสตราของเซียนอมตะเสพลทั้งหลายที่ถูกบังคับฉกชิงมา ฟัฟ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  ก่อนที่ผู้คนจะทันได้ตอบสนองเรื่องราวพลันปรากฏเสียงหอนกระบี่ที่เกิดจากการแหวกอากาศด้วยความเร็วสูงดังลั่นสนั่นขึ้นอีกชุด อย่างไรก็ตามประกายกระบี่ครานี้บังเกิดมาจากจุดศูนย์กลางของวังวนรังสีกระบี่ที่ปลดปล่อยรังสีกระบี่รวมถึงศาสตราที่ฉกชิงมาออกไป หากผู้ใดพลังฝึกปรือสูงล้ำสามารถสังเกตเห็นได้ว่ารังสีกระบี่ดังกล่าวได้ถูกปลดปล่อยออกมาด้วยความเร็วสูงล้ำจากกระบี่ผลึกแก้วใจกลางวังวนกระทั่งในชั่วพริบตายังพุ่งออกมามากกว่าห้าสาย และรังสีกระบี่ทั้งห้าสายก็พุ่งไปผสานกลมกลืนกับหาพลังรังสีกระบี่และหาศาสตราก่อนหน้าอย่างแยบคายพริบตาก็อุบัติเป็นพลังอำนาจอันน่าพรั่นพรึงชวนขนลุก เป็นเวทพลังสิบสามกระบี่บงกฎฟ้าที่ต้วนหลิงเทียนเชี่ยวชาญแล้วนั่นเอง ในการลงมือคราวนี้ไม่เพียงแต่ต้วนหลิงเทียนจะใช้เคล็ดพลังที่ได้รับจากขอบเขตที่ห้าอันเป็นขอบเขตสุดท้ายของยอดใจกระบี่อย่างใจกระบี่รวมหนึ่งเขายังใช้เวทพลังสิบสามกระบี่บงกฎฟ้าจู่โจมออกไปอีกด้วย เรียกว่าการลงมือของต้วนหลิงเทียนคราวนี้เป็นการลงมือเต็มกำลังไม่ออมรั้งอันใดอีกต่อไป และนี่เป็นการลงมือเต็มกำลังครั้งแรกของต้วนหลิงเทียนหลังบรรลุถึงขอบเขตที่ห้าของยอดใจกระบี่ ครั้งสุดท้ายที่เข่นฆ่าสังหารเสียนเสียนเลียมเจ็ดทันที่มียอดสมบัติสวรรค์เขายังไม่ได้ลงมือเต็มกำลัง เพราะเขาไม่ได้ใช้เวทพลังสิบสามกระบี่บงกฎฟ้า แย่แล้ว แม้หาพลังรังสีกระบี่รวมถึงหาศาสตราที่ต้วนหลิงเทียนใช้วิธีผีสางฉกชิงไปจะน่าเกรงขามแต่อู่เซี่ยวก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไร เพราะในสายตาของอู่เซี่ยวพลังจู่โจมของกระบวนท่านี้ยังไม่ได้รุนแรงถึงขั้นไร้ต้านทาน เพราะมันเห็นได้ชัดเจน หารังสีกระบี่รวมถึงศาสตราทั้งหลายนั่นก็เทียบได้กับการลงมือของเซียนอมตะเสพลแปดทันทั่วๆไปเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการลงมือของเซียนอมตะเสพลแปดทันที่ไร้ยอดสมบัติสวรรค์ พลังกระบวนท่าสังหารของมันไฉนอยู่ดีๆถึงได้ยกระดับขึ้นมาอย่างน่ากลัวได้ในเวลาเสี้ยวพริบตา จังหวะนี้อู่เซี่ยวอดไม่ได้ที่จะบังเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาแล้ว มัน มันใช้ออกด้วยเวทพลังสวรรค์สายจู่โจมผสานออกมาด้วย ทำให้พลังจู่โจมของมันยกระดับขึ้นไปอีกขอบเขต ในฐานะอันดับหนึ่งของเซียนอมตะสะเพนแปด ท่านแห่งระนาบโหมหลัวสายตาทั้งความเข้าใจของอู่เซี่ยวย่อมไม่ใช่ชั่วมันย่อมตระหนักได้ชัดเจนว่าหารังสีกระบี่และมวลศาสตราระลอกแรกไม่นับเป็นปัญหาอะไรหากแต่รังสีกระบี่ที่ปลดปล่อยออกมามากกว่าห้าสายระลอกหลังนั่นถึงจะเป็นปัญหา และเพราะรังสีกระบี่สังหารระลอกหลังที่ปลดปล่อยออกมาได้ผสานรวมเข้ากับหารังสีกระบี่ระลอกแรกอย่างแยบคายจึงทำให้พลังอำนาจของการจู่โจมกระบวนนี้ยกระดับไปสู่อีกขอบเขตหนึ่งทันที บัดซบพลังกระบวนท่าของมันตอนนี้รุนแรงเทียบได้กับการลงมือของเซียนอมตะสะเพนเก้าทันทั่วไปเข้าไปแล้วยังเทียบได้กับการลงมือเต็มกำลังของยอดฝีมือเซียนอมตะสะเพนแปดทันยามใช้ยอดสมบัติสวรรค์ หากหอกเซียนอมตะของข้าไม่ถูกช่วงชิงไปข้าไหนเลยจะกลัวกระบวนท่านี้ของมัน ทว่าตอนนี้ หนี ในห้วงเวลาพริบตาดุจฟ้าแลบความคิดของอู่เซี่ยวไหลเชี่ยวดั่งน้ำหลากและในที่สุดมันก็ได้แต่ตัดสินใจอย่างไม่ยินยอมพร้อมใจสักเท่าไหร่ หลบหนี อย่างไรก็ตามมันยังสำนึกรู้อีกด้วย ว่าตอนนี้มันไม่มีทางเลือกอื่นใด อย่างไรก็ตามแม้จะเลือกหลบหนี หากแต่อู่เซี่ยวก็ไม่ได้คิดจะหันหลังแล้วหนีไปทำนองนั้น เพราะมันรู้ดีว่าการหลบหนีแบบนั้นไม่ทำให้มันหนีพ้นความตายแน่นอนไม่ใช่ใดอื่นแต่ความเร็วของกระบวนท่าสังหารของต้นหลิงเทียนสูงล้ำกว่าความเร็วสูงสุดของมัน ปง เสียงระเบิดสนั่นดังขึ้นพร้อมกันนั้นเองมวลพลังทั่วร่างของอู่เซี่ยวก็ปะทุออกมาพุ่งพล่านปานมันจะรีดเค้นทุกขุมพลังในกายมองไปดั่งเพลิงไฟลุกโชนเผาฟ้าก็ไม่ปานคนคล้ายกลับกลายเป็นเทพอัคคี มาได้ดี ขณะเดียวกันเมื่อรีดเค้นพลังออกมาทอกอหยาดหยดจนทั่วร่างเปี่ยมล้นไปด้วยพลังอู่เซียวก็ไม่รีบร้อนใช้พลังออกไปอย่างสูเปล่าเพียงคำรามออกมาดังลั่นอย่างน่ากลัว และสิ้นเสียงคำรามสนั่นร่างอู่เซียวก็พุ่งทะยานออกไปปานกระสุนจี้ตรงเข้าหาหาพลังสังหารของต้วนหลิงเทียน มันสู้ ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะแปลกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นการกระทำของอู่เซียว ตอนแรกเขาคิดว่าอู่เซียนจะเปิดตูดหนีไปเสียอีกเมื่อเจอกระบวนท่าสังหารของเขา หากเป็นแบบนั้นอย่างไรมันก็ไม่มีทางหนีพ้นและสุดท้ายต้องถูกหารังสีพลังทั้งศาสตราหลายสิบทะลวงทำลายร่างจนแหลกสลายไม่มีเหลือแน่นอน แต่ที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือ อู่เซี่ยวผู้นี้ไม่เลือกหันหลังหนีแต่เลือกจะปะทุพลังชั่วชีวิตออกมาปานระเบิดพลังครั้งสุดท้ายพุ่งเข้าใส่หารังสีกระบี่ของเขา อู่เซี่ยวผู้นี้นับว่าไม่ใช่ชนชั้นเบาปัญญา สมแล้วที่มันถูกยอมรับว่าเป็นเซียนอมตะสเพนแปดทันอันดับหนึ่งของระนาบโหมหลัวไม่ธรรมดาจริงๆแม้ตอนนี้อู่เซี่ยวกับเขาจะยืนอยู่คนละฝั่งแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะถูกใจความกล้าหาญและการตัดสินใจของอู่เซี่ยว เพราะเขารู้ มีเพียงอู่เซี่ยวพาตัวเข้าจุดอับก่อนถึงจะเกิดหนทางรอดชีวิตสายหนึ่ง หากอู่เซี่ยวเลือกจะหลบหนีไปอย่างโง่เขลาไม่พ้นต้องถูกหาพลังของเขาป่นร่างจนตกตายอย่างโง่งมได้อย่างง่ายดายแน่นอน ทว่าตอนนี้อู่เซี่ยวเลือกจะปะทุพลังชั่วชีวิตออกมาแล้วพุ่งสวนเข้าหาหาพลังของเขาถึงแม้จะไม่อาจต้านทานกระบวนท่าได้อย่างหมดจดแต่อย่างน้อยๆก็ต้องลดทอนพลังทำลายไปได้มากมาย ถึงตอนนั้นอาศัยพลังจากกระบวนท่าที่อ่อนโทรมย่อมไม่พอเข็นฆ่าอู่เซี่ยว อย่างดีก็ทำให้มันแค่สาหัสปางตาย การลงมือของต้วนหลิงเทียนหาได้ง่ายดายไม่ ตอนนี้เองเหล่าเซียนอมตะสเพนแปด ท่านคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์ก็อดไม่ได้ที่จะย่นคิ้วกล่าวออกเสียงขรึม มิผิดกระบวนท่าสังหารของต้วนหลิงเทียนมิใช่อันใดที่เซียนอมตะเสพลแปดทันไร้ซึ่งยอดสมบัติสวรรค์จะปลดปล่อยออกมาได้ กล่าวได้ว่าพลังกระบวนท่าสังหารของต้วนหลิงเทียนมันไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าเซียนอมตะเสพลเก้าทันทั่วไปลงมือเต็มกำลัง ให้ตายเถอะพลังกระบวนท่าของมันทัดเทียมกับยอดฝีมือเซียนอมตะสเพนแปดทันที่มียอดสมบัติสวรรค์ลงมือเต็มกำลังเชียวหรือ หลังจากที่เหล่าเซียนอมตะสเพนแปดทันทั้งหลายตระหนักได้ถึงเรื่องนี้สีหน้าของพวกมันก็เปลี่ยนเป็นจริงจังทั้งตึงเครียดพอมองไปยังต้วนหลิงเทียนอีกครั้งแววตายังอดฉายถึงความหวาดกลัวออกมาไม่ได้ เดิมทีหลังฟังจากข่าวลือพวกมันก็คิดว่า ถึงแม้พลังฝีมือต้วนหลิงเทียนจะไร้กาจดั่งคำร่ำลือแต่อย่างดีก็คงเทียบได้กับพวกมันเท่านั้น แต่มาตอนนี้พวกมันตระหนักได้ว่า ความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนนั้นได้ก้าวข้ามพวกมันไปแล้วอีกฝ่ายกลับมีพลังอำนาจทัดเทียมกับเซียนอมตะเสพลเก้าทันทั่วไป อู่เซี่ยวผู้นั้นใหญ่มิใช่รนหาที่ตาย และในขณะที่เหล่าเซียนตมตะเสพลแปดทันทั้งหลายกำลังตกตะลึงกับพลังอันน่ากลัวของต้วนหลิงเทียนพวกมันก็พบว่าตอนนี้อู่เซี่ยวได้เลือกประตูพลังชั่วชีวิตบุกฝ่าเข้าไปหาหารังสีกระบี่ของต้วนหลิงเทียน พวกมันจึงอดคิดไปไม่ได้ว่าเป็นอู่เซี่ยวกำลังรนหาที่ตายแท้ๆแม้พลังของอู่เซี่ยวจะเหนือกว่าพวกมัน อย่างไรก็ตามยังไม่มากพอถึงจุดที่จะต้านทานรับมือการโจมตีของเซียนอมตะสเพนเก้าทันทั่วไป กระทั่งนี้ยังเป็นการโจมตีที่ทัดเทียมกับการลงมือเต็มกำลังของเซียนอมตะสเพนเก้าทันทั่วไป เจ้าอู่เซี่ยวมันฉลาดมิเบาเลยทีเดียว ทว่าไม่นานเซียนอมตะสเพนแปดทันคนหนึ่งได้หดหยีตาลงก่อนที่สองตาหดหยีดังกล่าวจะเบิกกว้างพร้อมทอประกายเรืองวูบด้วยคล้ายตระหนักถึงใดได้สุดท้ายจึงอดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมามาพลางทอดถอนใจ มิผิด มันนับว่าฉลาดเลือกยิ่ง หลังจากนั้นไม่นานเหล่าเซียนอมตะสเพนแปดทันที่เหลือก็คล้ายตระหนักใดได้เช่นกัน สาเหตุที่ตอนแรกไฉนมันคิดไปว่าอู่เซี่ยวกำลังรนหาที่ตายเพราะพวกมันลองเอาตัวเองไปแทนที่อู่เซี่ยวและคิดว่าจะรับมือสถานการณ์นี้อย่างไรซึ่งเวลาที่มีให้พวกมันคิดก็เพียงแค่ชั่วพริบตาดุจละอองไฟวาบเท่านั้น สุดท้ายพวกมันจึงคิดไปว่าด้วยพลังที่มีสมควรทำได้แค่พยายามปะทุพลังชั่วชีวิตหลบหนีไปเท่านั้นไม่อาจแข็งขืนต้านทานหาพลังสังหารดังกล่าวของต้วนหลิงเทียนได้แน่นอน ปงงง เสียงระเบิดดังสนั่นลั่นล่ากึกก้องออกมาอย่างสถานสะเทือนเป็นอู่เซี่ยวที่ปะทุพลังชั่วชีวิตต้านทานการลงมืออันทรงพลังของต้วนหลิงเทียนตรงๆใช้ออกด้วยพลังทั้งความสามารถที่มีทั้งหมดของผู้ที่ได้ชื่อว่าเซียนอมตะเสพลแปดทันอันดับหนึ่งของระนาบโหมหลัวออกมาสุดชีวิตอย่างไม่หวาดกลัวความตาย ปะทะหักหานซึ่งซึ่งหน้า ปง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  แทบจะเป็นเวลาเดียวกันนอกับที่อู่เซี่ยวปะทุพลังชั่วต้านทานหารังสีกระบี่และเหล่าศาสตราที่ถูกต้วนหลิงเทียนควบคุมเสียงระเบิดดังสนั่นปานฟ้าถล่มก็อุบัติขึ้นคลื่นเสียงหน้าพรั่นพรึงกำจายออกไปฉับไวสถานแก้วหูผู้คนแทบแตก คลื่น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  หน้าอกจากนั้นคลื่นลมอันวิปริตรุนแรงที่หอบคลื่นกระแทกอันน่าพรั่นพรึงก็กำจายออกไปจากจุดศูนย์กลางการปะทะดั่งวงคลื่นอำมหิตถมทำลายไปทั่วสารทิศ เหล่าเซียนอมตะเสเพลที่พลังฝึกปรืออ่อนได้เร่งรุดหลบหนีกันจ้าละวัน ด้านหานเฉวียนในกับจังยี่หากไม่ได้ตัวหลิงเทียนสะบัดมือส่งพลังไร้สภาพขุมหนึ่งไปปกคลุมป้องกันเอาไว้น่ากลัวหากไม่ถูกคลื่นพลังป่นร่างตายคาที่อย่างดีก็ถูกซัดทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสปลิวละลิ้วไปไม่ต่างว่าวสายป่านขาด เพราะสุดท้ายแล้วคลื่นกระแทกที่ซัดกวาดทำลายออกไปโดยรอบนั้นก็มีพลังอานุภาพเทียบได้กับการลงมือเต็มกำลังของเซียนอมตะเสพลแปดทัน เปรียงงง ในขณะที่อุบัติคลื่นกระแทกมหาประลัยกวาดทำลายล้างออกไปทั่วสารทิศการลงมือด้วยพลังทั้งหมดของต้วนหลิงเทียนที่บัดนี้ได้ถูกอู่เซี่ยวลดทอนทำลายไปบางส่วนในที่สุดก็ซัดกระแทกเข้าร่างอู่เซี่ยวอย่างจัง พริบตาร่างอู่เซี่ยวก็ปลิดปลิวละลิ้วออกไปปานดาวตก อักคอ อู่เซี่ยวที่ถูกซัดทำร้ายอาการก็บาดเจ็บสาหัสนักโลหิตมันกระอักออกเป็นทางคนปลิวละลิ้วกระเด็นออกไปด้วยความเร็วสูงล้ำ หลังจากปลิดปลิวไปครู่หนึ่งสองตาอู่เซี่ยวพลันทอประกายจ้ามันกัดฟันแน่นจนกรามแทบแตกพยายามรีดเค้นทุกเศษพลังที่หลงเหลือในร่างสาหัสยับเยินออกมาปะทุใช้ออกสุดชีวิต จากนั้นก็อาศัยพลังที่ต้วนหลิงเทียนซัดทำร้ายเพื่อล่าถอย สู้มุม เรียกว่าความเร็วอู่เซี่ยวที่ปลิวถอยไปตอนนี้โดยอาศัยพลังต้วนหลิงเทียนหนุนเสริมส่งตัวอย่างรวดเร็วกว่าการใช้พลังทั้งหมดของมันในสภาพสมบูรณ์พร้อมเคลื่อนไหวเองเสียอีก เรียกว่าความเร็วของมันพุ่งไปจนแทบจะเทียบได้กับเซียนอมตะเสพลเก้าทัน คิดหนีแต่จะหนีได้งั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนคล้ายไม่แปลกใจอะไรที่เห็นอู่เซี่ยวอาศัยพลังสะท้อนหลบหนี ทันใดนั้นค่ายกลกระบี่เหนือศีรษะพลันทอแสงสว่างวาบหนึ่งก่อนที่จะวุบลงมาอยู่ใต้ฝ่าเท้าก่อนที่คนจะท่องค่ายกลกระบี่พุ่งออกไปด้วยความเร็วอัศจรรย์ระหว่างทางก็ดูดกลืนศาสตราที่ปลิวกระเด็นจากการปะทะเมื่อครู่กลับมามาหมุนวนอีกครั้ง เรียกว่าตอนนี้ค่ายกลกระบี่ใต้ไม่ต่างกระสวยอวกาศที่พาร่างต้วนหลิงเทียนท่องทะยานแหวกความว่างเปล่าพุ่งไล่จี้อู่เซี่ยวที่หนีไปด้วยความเร็วแทบทัดเทียมเซียนอมตะสะเพนเก้า ทันจนทันได้ง่ายดาย สำนึกพลังกระบี่จากขอบเขตที่ห้าของยอดใจกระบี่อย่างใจกระบี่รวมหนึ่งช่างเลิศล้ำนักมันพร้อมพรั่งไปทั้งการโจมตีและเคลื่อนไหวจริงๆเสมือนข้าได้รับวรยุทธ์เซียนอมตะสายจู่โจมทั้งท่าร่างในเวลาเดียวกัน ต้วนหลิงเทียนได้ค้นพบสิ่งนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ลองใช้เคล็ดพลังดังกล่าวแล้ว เคล็ดพลังจากขอบเขตที่ห้าของยอดใจกระบี่ไม่เพียงสามารถนำไปผสานกับสิบสามกระบี่บงกฎฟ้าเพื่อเพิ่มพูนอำนาจการโจมตีได้เขายังสามารถประยุกต์ใช้พลังจู่โจมจากเวทพลังสิบสามกระบี่บงกฎฟ้าให้เปลี่ยนเป็นพลังฉุดดึงหนุนเสริมความเร็ว เรียกว่าตอนนี้เขาเสมือนใช้สิบสามกระบี่บงกฎฟ้าที่มีความเร็วในการจู่โจมสูงล้ำแทนเวทพลังเสริมท่าร่าง เป็นธรรมดาว่าหากอาศัยเวทพลังสิบสามกระบี่บงกฎฟ้าอย่างเดียวคงไม่อาจนำมาใช้ในรูปแบบนี้ได้เพราะมันเป็นเวทพลังสายกระบี่ประเภทจู่โจม อย่างไรก็ตามเนื่องจากสำนึกกระบี่ที่ต้วนหลิงเทียนบรรลุหลังเข้าถึงขอบเขตที่ห้าของยอดใจกระบี่อย่างใจกระบี่รวมหนึ่งด้วยการใช้มันเป็นสื่อกลางเขาจึงใช้สิบสามกระบี่บงกฎฟ้าในรูปแบบเวทพลังเสริมท่าร่างได้เช่นกัน กล่าวอีกอย่างได้ว่า ความเร็วในการเคลื่อนที่ของต้วนหลิงเทียนตอนนี้ทัดเทียมกับความเร็วของเซียนอมตะเสพลเก้าทัน ฟู่มม ด้วยความเร็วที่ทัดเทียมกับเซียนอมตะสะเพนเก้าทันต้วนหลิงเทียนย่อมไล่ตามอู่เซี่ยวได้ในเวลาอันสั้นทำให้สีหน้าอู่เซี่ยวเปลี่ยนไปมหันต์ วรยุทธ์เซียนอมตะที่มันเชี่ยวชาญที่แท้กลับทำได้ทั้งจู่โจมและเสริมท่าร่าง จังหวะนี้อู่เซี่ยวย่อมตระหนักได้ทันทีว่านี่มันเรื่องอะไร และเป็นอะไรที่มันไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลย ตอนที่มันตัดสินใจยอมบาดเจ็บสาหัสและหมายอาศัยพลังต้วนหลิงเทียนหลบหนีมาเพราะมันไม่คิดว่าต้วนหลิงเทียนจะมีความเคลื่อนไหวรวดเร็วเท่าเซียนอมตะสะเพนเก้าทัน หากเป็นแบบนั้นต้วนหลิงเทียนย่อมไม่มีวันไล่ตามมันได้ทัน อย่างไรก็ตามมันไม่อาจคิดกระทั่งหลับยังไม่อาจฝันถึง ว่าวรยุทธ์เซียนอมตะของต้วนหลิงเทียนสามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีและเสริมท่าร่าง ฟัฟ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  เมื่อไล่ตามอู่เซี่ยวได้ทันต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดเกรงใจปรากฏรังสีกระบี่พุ่งทะยานออกมาจากค่ายกระบี่ที่เป็นดั่งวังวนรังสีกระบี่ใต้ฝ่าเท้า ซัดทำร้ายเข้าใส่อู่เซี่ยวดั่งหาพิรุณกระหน่ำอีกครั้ง และคราวนี้อู่เซี่ยวย่อมไม่เหลือพลังมากพอจะต้านทานรับมืออะไรได้อีกจึงถูกหารังสีกระบี่ที่กระหน่ำเข้ามาป่านหาพิรุณกลืนกินทำลายจนร่างสลายหายไปในความว่างเปล่า ตัวตนอย่างเซียนอมตะเสพลแปดทันอันดับหนึ่งแห่งระนาบโหมหลัวอันตรธานหายไปง่ายดายเพียงเท่านี้ หากที่นี่ไม่มีเซียนอมตะเสพลคนอื่นๆบางทีข้าอาจเหลือทางรอดให้เจ้าน่าเสียดายที่ตอนนี้ข้าทำได้แต่ฆ่าเจ้าเพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูเท่านั้น หลังฆ่าอูเซี่ยวแล้วต้วนหลิงเทียนก็หยีตาลอบกล่าวในใจความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของอูเซี่ยที่เผยออกมาเมื่อครู่กล่าวไปในระดับหนึ่งนับว่าถูกใจเขาไม่น้อย หากไม่ใช่เพราะเขาคิดเชือดไก่ให้ลิงดูหมายสะกดเซียนอมตะเสพลคนอื่นๆให้ดับความคิดตะแยกับเขาไม่แน่ว่าเขาอาจจะปล่อยอูเซี่ยวไปก็ได้ ทว่าตอนนี้เพื่อขู่ให้เซียนอมตะเสพลคนอื่นๆล้มเลิกความคิดวุ่นวายกับเขาให้เสียเวลาเขาก็ได้แต่ฆ่าอูเซี่ยวทิ้งเท่านั้น และการเข่นฆ่าอูเซี่ยวย่อมไม่ทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกผิดแม้แต่น้อย เพราะสุดท้ายแล้วอู่เซี่ยวก็เป็นฝ่ายที่โผล่มาขวางทางและคิดเข่นฆ่าเพื่อชิงยอดสมบัติสวรรค์จากเขาและคนของงอเขาก่อน อะอู่เซี่ยวตะตกตายไปทั้งแบบนั้น เซียนอมตะสะเพนแปดทันอันดับหนึ่งของระนาบโหมหลัวตกตายคามือครึ่งเก้าเซียนอมตะจริงๆนี่นี่จักเป็นไปได้อย่างไรกันต้วนหลิงเทียนผู้นี้ทั้งที่เป็นครึ่งเก้าเซียนอมตะแท้ๆไฉนมันกลับทรงพลังถึงขั้นนี้ได้ ในบรรดาเหล่าเซียนอมตะสะเพนที่ชมดูเรื่องราวอยู่รอบๆก็มีแค่เซียนอมตะสะเพนแปดทันแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถมองชมเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ชัดถนัดตาและเซียนอมตะเสพลเจ็ดทันอีกสิบกว่าคนก็เพียงเห็นเรื่องราวรางๆเท่านั้น ส่วนเซียนอมตะเสพลที่เหลือโดยรอบเพียงมองเห็นเรื่องราวบางส่วนยากจะเห็นได้ชัดว่าเกิดอะไรบ้างกันแน่ ตอนนี้พอมาเห็นอู่เซี่ยวตกตายคามือต้วนหลิงเทียนพวกมันจึงอดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกตกใจกับผลลัพธ์อันเหนือความคาดหมายดังกล่าว อีกทั้งตอนนี้กระทั่งเหล่าเซียนอมตะสะเพนแปดทันที่เหลือยามมองไปยังต้วนหลิงเทียนอีกครั้งในแววตาก็ฉายชัดออกมาถึงความหวาดกลัว เพราะนั่นคือครึ่งเก้าเซียนอมตะ ที่ทรงพลังถึงขั้นเข่นฆ่าเซียนอมตะสะเพนแปดทันได้ และความสามารถในการสังหารเซียนอมตะสะเพนแปดทันได้ก็มากพอจะเผยให้รู้ว่าพลังความแข็งแกร่งของเขาเทียบได้กับเซียนอมตะสะเพนเก้าทัน ครึ่งเก้าเซียนอมตะที่ทัดเทียมเซียนอมตะสะเพนเก้าทัน เรื่องนี้จะให้คิดอย่างไร กระทั่งครั้งสุดท้ายที่แดนลับต่างสวรรค์เปิดออกฟงชิงหยางจากระนาบเซียนที่ได้รับมรดกของต้าหลัวจินเซียนไปครองคราวนั้นไม่ใช่ว่าก่อนที่จะได้รับมรดกยังไม่ไร้กาจเท่านี้เลยหรอกเหรอ อันที่จริงพลังของต้วนหลิงเทียนตอนนี้ข้าว่าทัดเทียมกับฟงชิงหยางหลังได้รับมรดกต้าหลัวจินเซียนไปครองแล้วด้วยซ้ำข้าได้ยินมันบอกไว้คราวก่อนเห็นว่ามันเป็นผู้สืบทอดของฟงชิงหยางผู้นั้น หลังหายจากอาการตกตะลึงเหล่าเซียนอมตะสเพนทั้งหลายอดไม่ได้ที่จะสนทนากันอีกครั้ง ฟังจากคำพูดของพวกมันดูเหมือนตอนนี้ทั้งหมดมั่นใจแล้วว่าพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนในตอนนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าตอนที่ฟงชิงหยางดืบทอดมรดกจากต้าหลัวจินเซียนแล้วเลย ไปกันเถอะ อย่างไรก็ตามตอนนี้ต้วนหลิงเทียนไม่มีเวลาทั้งกระจิกกระใจจะมาสนใจฟังบทสนทนาอะไรของพวกมันทั้งสิ้นเพียงทักหานเฉวียนให้กับจังยี่และเตรียมจะพาทั้งคู่เข้าสู่มรดกสถานต้าหลัวจินเซียนเบื้องหน้า แต่ทว่าในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกับพวกทั้งสามกำลังจะเข้าไปนั้นเอง ซัววว เมฆหมอกหนาทึบที่ปกคลุมมรดกสถานต้าหลัวจินเซียนอยู่ กลับบังเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอย่างกระทันหันพวกมันเริ่มสั่นไหวแปรปรวนอย่างผิดปกติ